อ้าวอยู่ในนั้น อยู่ข้างบนข้างล่างอยากได้เสื้ออยากได้อะไรเอาเลยนะคะ
โอ้เบี้ยคำใส่ล่ำ
เอาเอา
กางเกง
เขียวบ่นี่นะ
เอาส่ง เอาเอากางเกงผ้าขาวม้า
เออมันใส่ดีแท้ใด
อืมเอานุ่งโน่นนุ่งเพนเหลือก็ได้
นี่หลายสีแท้นี่
เสื้อแบบนุ่งนอนนุ่งเพนเหลือนะ
นี่สีแบบนี้ก็มีนี่ นี่ตัวใหญ่นะ
อืมเออ เออ เอาให้ย่ายนุ่งย่ายนุ่งชิ้นไม่ได้แหละ
เนาะดึง
อันเธอเอา
เด้
ตืด
สีสีเลอะเธอเหรอสีไปเลย
สิ้นมาใหม่นี่ ยาสินี่เด้สิ้นมาใหม่นี่
นี่เขาจะได้ผ้าขาวม้างามสีเลอะเอาเบอร์เลอะเอาเลยบ่เอาให้ย่าย
ก็มาเลือกแล้วนะคะ
เอาให้ย่ายเนาะย่ายเพิ่นยังนุ่งอันอันห่มอยู่
แล้วเรามักสีอันเยอะอ้อฟ้ากับเขียวเขียว เออ นั่นแหละ เราเคยมัก สีแบบเลยจะเอาเสื้อก็ได้เด้อ
เอาเสื้อแบบนี้บ่เฮอไม่เท่าสูนี่
เสื้อคลุมก็งามเด้อ
เสื้อนี่เอาเสื้อคุ้มนี่เป็นเพื่อเฮอไม่เท่าน่ะ
เออแล้วเสื้อมากระแลงน่ะนะอะไร
อืมเสื้อนี่ภาษา เออเออเอาเอาตัวนี้ภาษา
ฮะนะฮะนะเอาไม้เอาไม้น่ะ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 เออเอาไม้ปุดลงมาเลย
อืมเสื้อคลุมมันจังได้คุมแดดคุมเพนเลยได้เบิด
มัน
งามเนาะ
อืม
อืม
เออ เอาตัวนั้นละ
เออพอนุ่งไปตะแดดตะเพนเลยก็มือสำบาย
ได้กระเป๋าซื้อเงินพร้อม
เป่าตัวเงินเอาเอานี่ละเอาเบิ่งกันละเอาส่งไปนะเออซ้ำนี้ละปิดนะมันนุ่งนอนนุ่งเพนเลยได้เบิดนี่นะมันสำบาย
ปล่อยมันให้มัน
ใส่นอนใส่อะไรเราใส่ได้หมด
เออใส่ไปนู่นไปนี่ก็ได้ มันเย็นดี
อืมอันนี้ของแออันนี้ของแอดอ้อ
แอดอ้อเอาแล้วนะคะ
อันนี้แอดแอน
แอดแอนแอดอ้อกับแอดแอนเอาไปแล้ว
จ้า เอา
โอ
แล้วก็ของย้่าย่าก็เลือก
สวย ๆทั้งนั้นเลย สวย ๆ ทั้งนั้นปุ๊
ยายที่ไปเลือกเอา
มาเลือกกางเกงแล้ว เร็วๆมาเลือกกางเกง ใช่ พี่วารี ซื้อกางเกงให้ซื้อเสื้อให้
ขอบคุณขอบคุณคุณวาลีเนาะใส่
มาเร็ว
ร้านแตกอีกแล้วค่ะ
ซื้อให้เรา ร้านแตกอีกแล้วนะคะคุณวาล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ี
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
มีอะไรคะแม่
มาก
มาก ๆ นะคะ
คำสายมีอะไรคึกคักร้าน
โอ้คึกคักแล้วนอนไม่หลับเลย
เกิดอะไรขึ้น
ได้ยินแล้วก็มีเงินเข้าบัญชีแล้วก็บอกว่าได้ทุกคน
โอ้โหได้ทุกคนอะแม่
เออก็เลยดี
แม่ว้าวมา
ดีใจมาก
จาก
ใครได้ดีก็ดีใจ
ผู้ใหญ่ท่านนี้คือกล้องกล้องเกเห็นไหม
เห็นไหม
มันตั้งใกล้เกินไปไหม
เหรอเห็นไหม
เห็นแต่ว่ามันไม่มีหัว
มา
เดี๋ยว
อ้าวก็เอาขึ้นเอาขึ้น
มายามายายาเข้าเข้าเฟรมก่อน
เออ ก็เอาขึ้นอยู่นี่ไง
ยาเข้ากล้องก่อน
เออเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เออ อ่ะ
เห็นไหม
พอแล้วไม่ไม่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยว เอออ่ะ
ค่ะ
อ่า
ก
ขอบพระคุณ
ให้แม่คำใสเออ
็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็คือคุณวาลีโนเซน
ยัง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 
เราเออนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่อย
FC ทุก
นามสกุล
สวัสดี
ท่านนะคะ
นี้ก็พูดยากนะคะ
และท่านผู้ชมนะคะ
อ่ะแม่คำใส
จากออสเตรเลียเวียน
มา
สวัสดีค่ะ
นานะคะก็
อยู่กับแม่น้องมิวนะคะ แม่คำใสเรียกอีกแล้ว
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ก็มาค่ะร้านแตกอีกแล้ว
ร้าน
ร้าน
เออ
แตกแล้ว
แตก
คือเปลี่ยนร้านใหม่ก็ร้าน
นะคะ
เอ๊ะรู้สึกว่าร้านมันแน่นขึ้นนะแม่
แตกก็ดีใจ
มันไม่มีทางเดินเลยอะ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้มันฝนตกค่ะลูก
โอ้ขอบคุณพี่วาร
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจีดีคุณ
นะคะวันนี้ได้
ขอบคุณ
วาร
อุดหนุน
คุณพี่
ีนะคะ
ร้านแม่คำใส
วารีนะคะ
จ้ะ
แล้วมอบเสื้อผ้าให้กับ YouTube ทุกช่องเลย
ในเราช่อง ลุงเลย
ไม่ว่าจะเป็นแอด
ค่ะ
คุณนะค
มิน
เรียกอะไรก็ไม่รู้
ะ
แอดมินทั้งหมดเลยแล้ว
ถ่ายคลิป
จ้า
ร้านเราแคบไปไหมนี่
ก็ยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะคือให้ทุกคนได้มีรายชื่อทุก
ได้หมด
ก็ช่อง
คน เออเออนั่นแหละนะมามาพูดมา
ขยับขยับไปหน่อยลูกเอ้ย
เออมามานะคะก็
ก็ของ
เนาะ
แอดมิน
ให้เลือกคนละหนึ่งตัวจะเอาเสื้อก็ได้จะเอากางเกงก็ได้ใช่ไหม
จ้า จ้า จะเอาอันไหนก็ได้ค่ะใน
เออ
เอาเสื้อ
ร้าน
เออเอาแคบไปเลย
ก็ได้ เอากางเกง
ป้า
นะอ่ะ
ก็ได้นะคะ
ใส่ก็ตีราคาเดียวกันเลยเอาเลยค่ะ
อ่าช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อ๋อช้อปปิ้งค่ะ
มามา
วันนี้ฝนตก
ได้ทุกคนเลยนะคะ
นี่ราคาเดียวกัน
ววันนี้
ได้ทุกคนเลยนะคะ
เลย
ฝนตกก็ทยอยกันไป
FC
โอ
ก็ได้
เออ้จ้า
ไม่ร้านแกเข้ามาโหจะแน่นเลยจะอบอุ่นมากเลยนะ
จะอบอุ่นเลยบ่
เออ มาปุ๊มา
บ่ถ้า ปุ๊เข้าไปมันจะเต็ม
มามามาเลือกมาเลือกมาเลือก
โอ้โห เราจะเอาเสื้อตัวไหนใส่
ปุ๊เข้าไปมัน
ค่อยก็
ไปดีเนาะ
เต็มเลย
เอาเสื้อคลุมนะคะค่อยก็เอาเสื้อคลุมนะคะ
นี่ อุ้ยเสื้อคลุมสวยเนาะ
จ้าสวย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 
เฮ้ ยสวยจริงๆ
นี่นี่ค่อยจับไว้ไม่ฟู
เออ อ่ะวันนี้
ทยอย
ไงให้เราเอาตัวนี้เอาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอาอะไรคะวันนี้
เราก็เลยเราเอา
ไม่
ไปได้ไปได้
วันนี้เขาเอา
เออสีม่วงสวยป่ะไทย
เออ
โอ้โห
บ้าน
สีม่วงสวย
เอาปุ๊
เมลอนเมลอนก็บอกแล้วว่า
ปุ๊เออกระเถิบกระเถิบไปกระเถิบไปปุ๊มาเข้ามาปุ๊เข้ามา
บอกก็บอกแล้วว่ามันเต็ม
มันจะได้ไม่ไม่ดู
มันเข้าไม่ได้เอาเต็มก็เข้ามาเลย
ไม่เข้าได้ เข้าได้มันจะดู
นี่นี่เป็นไง
เข้าเลย
แน่นๆมันจะดูอบอุ่น
สีนี้สวยไหมสี ไม่สีนี้สวยไหมแอน
เออ
ฮะอุ้ยเข้ากับแม่ดาเลย
สวยไหม เข้าไหมนี่
เข้าเข้ากับแม่ดาแม่ดาสีนี้ อย่าเอาสีอื่นนะ
ไม่ไม่เราจะได้สีสีอะไรนะที่มันเข้าตามวันน่ะที่เรายังไม่ได้น่ะ
เอาสีนี้เอาสีนี้ ไปโชว์เลยไปโชว์ไปโชว์ไปโชว์
สวัสดีครับ
ที่เรา
FC
ทุกท่านที่
ยังไม่ได้
ไปโชว์
รับชมมนโอม
ตามวันนะ
โอ้โห
Channel นะครับผมนะฮะ
โชว์ จะไปเต้นจะไปเต้น
บรรยากาศตอนนี้ที่ร้าน
เมลอนเมลอน
เลยเมลอน
ผ้าป้า
เมลอนเออ
เมลอนเมลอน
คำใสเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณผู้ชม
เอ้ย
สีฟ้าสี
โอ้โห
อ่าดีใจมากเลยนะคะ
ม่วง
เออได้แล้วได้แล้ว
อ่าอย่างนี้ร้องเพลงอะไรนะ อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอคนจริงใจแถว
ใส่ตามวัน
มีไหม
นี้
ที่เรายังไม่ได้เนาะ
แถวนี้ อยากเจอคน
อยากเจอคน
ได้ไง
ดีๆ
ดีๆแถว
ปู
แถวนี้มี
นี้มี
ช่วยเลือกให้
ไหม
ไหม
หน่อยเอาสีไหนดี
เอ่
นะคะเพลงนี้นะคะ
ระหว่างสีนี้กับสีนี้ FC ถ้าเอสแอนบอกถ้าสดใสมากกว่านี้ก็จะเป็นสีนี้มันมีเขียว แต่ถ้าแบบอ่อนๆละมุนละมุนก็สีนี้
มันไม่เหมาะกับป้าดาเลยทีนี้
อ๋อ มันไม่เหมาะเนาะ ไม่เหมาะก็เอาไว้
เนี่ยเสียนี้นี่สีนี้
อ่าสีนี้โอเค
ไม่เหมาะก็เอาไว้เดี๋ยวเลือกก่อนเลือก
เธอจะเอาอะไรวันนี้
อ่ะ
ก่อน
เออมันไม่เหมาะ
ตอนนี้ปุ๊กำลังเลือกยากแล้วตอนนี้
เมื่อ
เราก็กำลังเลือกแล้วว่าจะเอา
อ้าวเลือกยากบอก
เลือกยากเหมือนกันนะ
วัน วันนั้น
อ่ะป้าคำสายมาเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นทำไม
อะไรขึ้น
อ่ะ
โอ้
ยูทูบเบอร์ถึงเต็มร้านขนาดนี้
วันนี้นะคะอยู่ดีๆนะคะก็บุญหล่นทับ
เออพี่ดีแล้ว
อืม
พี่ชอบเอากางเกง
ไม่มีใครที่ว่าจะเหมาแล้วเหมาอีกแต่เหมาครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สามคือป้าคำใสก็เปลี่ยนอ่า
ปุ๊เอากางเกง เอากางเกงดีกว่ากางเกงมีน้อย
ร้านเอาของใหม่ด้วย แล้วก็เขาก็โทรมาว่าป้าคำใสเห็นว่าอ่ากี่ตัวกี่ตัวก็คือสิบเจ็ดตัวนะคะที่เขาพิมพ์มาสิบเจ็ดตัว แล้วป้าคำใสก็โทรไปทางร้าน ร้านก็บอกว่า
ย่าใส่เองก็เหมาะนะนี่ก็ใส่พอดี
เจ้าเป็นอันดับขายอ่า
เอออ่ะ นี่แหละเอานี่แหละ
อะไรนะเป็นที่สอง
ไหน ลองดู
ป้าคำใสก็ดีใจจนบอกไม่ถูกนะคะ
มันยืด
ก็คือเหมาครั้งนี้คือเป็นเงิน 6,000 บาทค่ะ
อันเดียวกันมั้งเนาะ
อื
เนาะสีเดียวกัน
ม
จ้า
เนาะ
ถ้าเหลือก็
ของย่าแล้วก็ของแอดอ้อยของแอดแอนนะคะป้าสายนี่
เออ ก็สามตัว
สามตัว
คือของย่าอาชิ
ขอบพระคุณ
แล้วก็คือของแอดอ้อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือของ
อืม
แอน
แอดแอนนะคะก็รับ
จ้า
อืม
ไปแล้วนะคะ
แม่ ถุงไม่มีแล้วเหรอไม่แต่ขาดขาด
รับไปแล้วขอบพระคุณนะคะ คุณวาล
อ่า มันีมีขาดบอก
นี่
ใส่
เออขาด
ของ
ถุง
อันนี้ได้อยู่
เจ้าของ
เอาถุงมา
อยู่ไหนถุง
อ้าว มันมีอยู่ในนั้นเป็นตับอยู่เด
เป็นไงคะ FC สวยไหมคะ สวยไหม
เออสวยค่ะ
ไหนอะ
มีถุงไหม
สวย
สรุปคือผู้ใหญ่
คะ
มีมี
ใจดีคือพี่วารีเนาะนะฮะ
เสือสวยไหม
จ้าวาล
มอบ
ค่ะ
ี
นี่
ให้ YouTube ทุกช่องเลยนะครับผมนะ
ไหน
ได้กันทุกคนทั่วหน้านะครับ <laughs> อ้าว แม่คำสาย
ฮะ
เป็นไงล่ะ ไหนรายชื่อดูสิขอดูหน่อยสิ มีเสือหรือเปล่ามีเสือหรือเปล่า
ลายชื่อ เอาอ่านดูให้ชัดๆนะคะ
เสือมีเขียนเองมาแล้ว
ก็เองคอยเขียนเอง
ไปไปก่อนนะ ได้ก่อนแล้ว มันเต็มร้าน
นี่ค่ะ
ร้านแตก ร้านแตก
อ้าวอ่านอ่านอ่าน
ร้าน
เจ้าอ่านเป็นอ่านเลย
อืม
วาลี
ไม่แต่ว่า
โลเซน
เอาทางนี้ที่มัน
เนา
หันไปมุ้งเนอะกล้องกล้องกล้องมันบัง
เออนะคะ
พี่วารี
จ้า
นามสกุล
โลเซน
ลูเซน
เนา
ดาว
เนาเออ
เออ
เวียดนามอะไรสักอย่างเนี่ยเราเออเวียดนาม
เนาเออเนาเอออ
คุณวารีโนเซนนาวเออร์
อสระเออ เออ วาลีโน
นี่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 
โอ
เซนเนาเออ
้
เป็นไงคะสี
ออกออก
ออสเตรีย
นี้สวยไหม
ออก
เวียดนาม
ออกสำเนียงภาษาอังกฤษเลย
FC สีนี้สวยไหมคะ
ไม่ได้
เอสแอนต้องใส่แบบสีแดงๆสีส้ม
แต่แต่ก็ดีใจมากเลยนะคะ
เออ
มาค่ะกล้องมันจะ
ดีใจจน
พี่วารีนอเซน
ได้เห็นเออ
จนจนจะลุกไม่ขึ้นแล้วค่ะ
นาว นะครับ
FC เป็นไงคะ สวยไหมอันนี้
เออก็สวย
ชื่อเป็นคนที่แบบสีแดงสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ หนาวหนาวแบบนี้
อ้าวไม่ใช่มีแล้วเหรอ
อุ่นเลย
ก็เอาอีกไง
อ๋อ
เอาก็สีใหม่เขาเออ
เออ
อันนี้เขาว่าเสาห้า
ไม่แอนมีลายนี้อยู่แล้วเคยเห็นใส่นะ
เหลือเป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ๋อนี่เหมาะกับแม่ดา
เหมาะไหม
เออเหมาะ
เหมาะกับดาด้า
โอ้
บอกแล้วว่าเหมาะ
อุ่นเลย
อุ่นนะคะ
ขอบคุณคุณวารี
คุณวารีอะไรนะ
เนาเออ
คุณวารีโนเซนเนาเออร์
โนเซนาวเออร์
เออ
พูดให้ครบ
อื มขอบคุณมากๆค่ะ
อาวาลี โนเซน
เนาเออร์
อเนา เออ
ค่ะ ขอบคุณนะคะได้แล้วนะคะ
อสระเออเนาเออ
อบอุ่นนะคะอบ
เวียอะไรนะ ออสเตรีย เวียนา
กรุงเวียนนา
เออกรุงเวียนา
สรุปแล้วคือชอบสีนี้ค่ะ
กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย
สรุปแล้วคืออุ่นทั้งกายอุ่น
อยู่ทางทวีป
คือเป็นคนที่
ทั้งใจเลยนะค
ยุโรป
ชอบสีแบบ
ะ
ก็ร้องเพลงอันนี้ได้เลยนะคะว่าอะไรนะ
อืม
ฮะ
ไอ้ปุ๊
อยากเจอคน
ไอ้ปุ๊เลือกไอ้ปุ๊
ปุ๊ยังหาไม่ได้
จริงใจแถว
เลือกไม่ได้
เลย
นี้มีบ้างไหม
เลย
อยากเจอค่นใจดีแถวนี้มีไหมเอ่ยอ่ะ
นี เชื่อไหม สีเราก็จะมีสีแบบ
นี่ เสือ อุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจได้เป๋าตังค์ด้วย
ขอบคุณพี่วารีด้วยนะคะพี่สาวคนสวยนะคะ
อ๋
นี่ไง
ใส่
อ
นี่ไง
โทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์ใส่เงิน
ใช่แล้วโอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ กระเป๋าใหญ่เลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
สาธุสาธุนะคะ
ได้แล้วนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้ว
เราจะไว้ใส่ที่
รวยอีกนะคะ
งานพระป่านะคะ
รวยแล้วรวยอีกนะคะ รวยตลอดปีตลอดไป
อืม
จะไปวันที่
ด้วย
ขอให้พี่สาว
สามสิบนี่แหละ
เถิด
สุขภาพ
เนาะ
สาธุสาธุค่ะ
ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะได้เอาเงินไปแขวนต้นอยู่หนึ่งพัน
อืม
เสือมาเลือกแล้ว
บาทมันเหลืออยู่
อ่ะก็เดี๋ยวให้เพื่อน
เลือกแล้วได้แล้วใส่เลยนะคะ
แอดมินอ้อกก
ๆออกกอเดี๋ยวแน่นร้าน
เพราะว่า
อก
อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาว
แอดมิน อะไรนะ แอดมินอ้อเอแอดมินแอน
บินอ้อแอน ยาชีเลือกไปแล้วนะคะ ได้ทุกคน
อ๋อแอดมินที่อยู่ที่สี่กอก็ได้
เออนี่ แล้ว
เออ
ด้วยเหรอ
ก็ย่า
โอ้ยดีใจ
ได้
เออได้
กับแม่คำใสด้วยนะคะ
ได้ได้
อ่าอะไร
เนาะดีใจกับแม่
เออเออ
เนาะ
คำใสด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไป
ขนาดแม่คำใสยังได้เลย
นะเลือกอยู่ในร้านฮะ
เอ
เนี่ย
ขนาดเจ้าของ
อเจ้าของร้าน
แม่คำใส
ร้าน
ก็ได้ด้วยนะ
เจ้าของร้านก็ยังได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าดูทำหน้า
อ่ะแม่แม่แม่อวยพรให้เอฟอวยพรให้เพื่อนแหน่
จริงเหรอ
เจ้าของร้านยังได้ด้วย
จริงแม่ก็ยังแปลกเลยว่าอ้าวแม่ก็ได้
เบ๊ะเบ๊ะอวยพรแล้วอวยพรเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขีดก่อน
เดี๋ยวดูไอ้ปุ๊
มันจะได้แปดแล้วนี่
เดี๋ยวนะ
ไอ้ปุ๊ทำไมเหมือน
โอ้ปุ๊โอ้โห
แมนแมน
สวยเลย
โอ้โ
แมนแมน
นะ
หสุดยอดเลยนะเนี่ย
ปุ๊ ปุ๊พี่ว่าปุ๊เหมือน
เที่ยวนี้อยู่อันดับอะไรนะปุ๊อันดับสามนะ
นี่
แม่คำใสพ่อฟื้นพ่อ
อ่ะให้พรก่อนให้พรก่อน
อ่ะให้พรให้พรก่อน
ปุ๊
ให้พรให้พร
ให้พรก่อนเร็ว
ให้
ก่อนให้พร
ก
พรก่อนอ่ะอ่ะ
ก่อนแล้ว
็สาธุ
อ่ะ
อืม
เอาเอา
สาธุนะคะ
อ่าขอบคุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คะคุณวารีนะคะ
ลุงช่างได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ขอบคุณคุณ
อ่าอ่า
ก็ขอบคุณนะคะอ่ะคุณวาลี
วารี โอ้มี
อ่า
โนเซนเนาเออเนาะ
เอฟชีด้วย
ครับ
เนาเออ
เนา
เถิบนิด
เนา
เออ
นึง
เออ สาธุสาธุขอให้
บางหุ่นบางหุ่น แม่เถิบหน่อยบางหุ่นบางหุ่น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาประทานพรให้คุณวารีนะคะ
มามารับพรนะคะ
ครับ
ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านเด้อให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างวาลีหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
อืม อืม
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าตามกว่าคน อย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอา
เอาหมดเวลาแล้วนะ
อ่ะ
เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าสาธุ
ฮะเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะครับ
สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ นี่แล้วก็
ย
นี่นะ
จะไป
อ่ะเดี๋ยวเราไปเลือกนะฮะ
คะได้แล้วนะคะ
แม่คำใส
คุณผู้ชมนะฮะ
FC
ไปเลือกไปเลือก
บอกว่า
ได้แล
เลยนะ
จะไป้
ว
คะ
ติดต้นกันด้วยหนึ่งพัน่บาทนะคะหนึ่งพัน
นะคะนี ขอบคุณ
เดี๋ยว
อ่า
บาทนี้
FC นะ
ก็แอ
จะเป็นของผู้ใหญ่ใจดีหรือ
คะขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีพี่
นนะคะ
เปล่านะคะ
วรีนะคะ
เสือพาไป
แอนอยู่ไหนนะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
นะแอดมินไทเกอร์นะฮะ
ขอถามหน่อยเบี้ยคำใส
ค่ะ
นะเราจะเลือกนะฮะ
ขอถามเบี้ยคำใสว่าติดต้นหนึ่งพันบาทนี้เป็นของ
เอาเป็นอะไรดี
ยังไงปูนี่
FC หรือว่าเป็นของเบดา
ไหนไหนไหนดูสิ
เป็นของแม่คำใส
โอ้
อย่างที่
โอ้ยก็
ก็ใส่
อืม
ไม่ใช่ของแม่คำใสก็ของคุณวาลี
อย่างนี้ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวจะไปต่อยอดเออหนึ่งพันบาท
ก็นั่นแหละเออ ก็จะได้สาธุสาธุด้วยนะคะเนาะ
เออ
สาธุสาธุด้วยค่ะ
ติดต้นของคุณวาลีนั่นแหละหนึ่งพันบาทให้เอาไปต่อยอด
โอ้สีนี้สวยนะเนี่ย ไว้ใส่วันเสาร์
อืม
เสือ
นี่ไง เสื้อคลุมไว้ใส่วันเสาร์เพราะเราไม่ค่อยมีเสื้อสีสีสีโทนสีม่วงอยู่แล้ว
ม่วง
เออ ใช่ใช่เออ
นี่คุณผู้ชมนะฮะ นี่อันนี้เป็นโทนสีม่วงเนาะนะครับ
จะได้เปลี่ยนไง
ใส่นะต้อนรับ FC นะที่เดินทางมาในวันเสาร์เนาะนะครับ
อ่ะพูดชื่อใหม่ดิ พูดชื่อใหม่ดิ
อ่าคุณวาลี
เดี๋ยวลองใส่ก่อน
โนเซน
ไปนะ
เนาเออ
ไอชิด
อายุออสเตรเลีย
ตัวไหน
เวียน กรุง
ตัวนี้นะ
เวียนนา
เก่งเหมือนหนูอีกนะพูดได้
โอ้ พูดไม่ได้แต่มัน
ไอ้ไหนชิดเอาสีอะไร
สีฟ้า
อ๋อ
แม่นี่เด้อขอไอชิด
เออ ของชีสเนาะชีสก็
อ้าว นี่เหมาะเลยนะฮะ
สวยนะ สวยนะ
ใส่ใส่ต้อนรับ FC นะฮะ
ไหนเนาะ
วันเสาร์สีออกโทน
อ่
ขอบคุณคุณวารี
ม่วงนะครับผม
า
อีกครั้งนะคะ
ขอบคุณคร
น้องัปูก็ได้รับแล้วนะคะเป็น
บ น้องเสือก็ได้รับแล้วครับ
กางเกงนะคะ ตัวนี้ก็ของพี่ชิดนะคะ
เสือเอาสีไหนเสือ
ขอบคุณมาก
นี่ไง
ๆค่ะ
โอ
ขอให้ความสุขความเจริญ
้ นี่นี่นี่
อ่ะมามาประกบมาประกบมาประกบ
นะคะป้าไทยบ้าน
ตอนแรกแม่ดาว่าจะเอาสีม่วง
กันมาประกบ
แต่ว่าแม่ดาอยากได้สีนี้ก็เลย
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
โอ้สีนี้ก็หวานนะ
เออสีนี้นะมันสวยแล้วถูกกับเจ้า
เออนั่นแหละ อื
ไหนก็จะลองใส่ของ
ม
สวยมากเลย
เขา
อ่าอ่าอันนี้ของชิด
ยิ้มงาม
ก็
นะ
เอาขอบคุณ
รู้
ปุ๊จะใส่จะใส่ได้
คุณวาลีหน่อย
แต่ว่ามันหวานนะนี่
ไหม
เอาขอบคุณพร้อมๆ
เอาไปให้ยายยาย
ของชีส
กันเขาจะรอดูนี่แป๊บนึง
อ่า
อ้าว
เสือ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปุ๊ก่อน อ่ะพอดี
โอ้อย่างเท่
ขอบคุณพี่วารีครับ
ขอบคุณคุณวารีมาก ๆ นะคะ
ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากโรคภัย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินเยอะๆ
ด้วย
ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อยู่ดีมีสุขค่ะ
สาธ
ขอบคุณค่ะ
ุสาธุ
กดไลค์
<laughs> สุดยอดเลยสามคนนี้ สุดยอดเลยนะคะ
เสือหล่อมากเลยใส่ชุดนี้
ใส่ฮอส่งใส่ฮอเสื้อ
เหมือนพระเอกเลยเหมือนพระเอกอะไรนะ
รอนะอุ่น
อ่าอินเดีย
พระเอกนางจีนบ่
โอ้พระเอกนางแขกเหรอ
อินเดีย เออ
เบิ้งสุดข่อยก่อน
เหมือนเลยเหมือนเลยโอ้โห
ใส่แล้วอุ่นเลยทันทีเลย
นี่นะคะ
ใส่ฮอสุด
ใส่แล้วอุ่นขึ้นมาทันทีเลย
นุนี่เขาไม่ได้มาเนาะวันนี้เนาะ
เอ๊ะกดยัง
อ้าวค่อยยังค่อยยังไม่ได้จบคลิปเลยกี่นาทีแล้ว
เหมือนแคบเลยนะคะสีบ้านแม่คำใสมันแคบเลยนะคะ
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ